อ่าเรามาดูแปลงหญ้าอีกแปลงนะคะ อันนี้เป็นจะเป็นเป็นแปลงหญ้าเนเปียนะคะอ่าแปลงหญ้าคือ พื้นที่ว่างตรงไหนเราจับหญ้าลงตรงนั้นเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่พอต่อการที่วัวเราจะกินนะคะ อันนี้เออเป็นเนเปียนะคะ อันนี้ตัดบ่อยมากเพราะว่ามันอยู่ใกล้น้ำนะคะ อันนี้เป็นแปลงหญ้าเนเปียของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลงหญ้าอีกแปลงหนึ่งนะคะ เป็นมูลาโต้ค่ะ เมื่อเมื่อก่อนตรงนี้ตรงนี้ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่แปลงหญ้าแบบนี้นะทุกคน เมื่อก่อนจะเป็นเอ่อจะเป็นป่าไผ่หมดเลยนะคะ เป็นรั้วป่าไผ่หมดเลยนะ อันนี้ขวัญขวัญเอาแมคโครมามาตีป่าไผ่ออกแล้วก็ขวัญเอามูลาโต้มาลงนะคะ เพราะว่ามันไม่พอต่อการต่อการกินของวัว เพราะว่ามันกินเก่งมาก อันนี้ขวัญเอามูลาโต้มาลงปีหนึ่งนะคะ อันนี้ตัดทุกเดือนเลยนะ ตัดเดือนละครั้งนะคะ ดูตรงนี้ยังเป็นหลุมอยู่เลย หลุมที่เราเอ่อ ที่เราเอาเอาถมนะคะ เราเราเอารากไผ่ถมไว้ตรงนี้นะคะ ยังเป็นหลุมอยู่เลย แต่แปลงนี้สวยมากเลยนะคะ ตัดบ่อย แปลงนี้ค่ะ เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะ เมื่อก่อนมันจะเป็นป่าไผ่หมดเลย ขวัญมามารีโนเวทใหม่หมดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ทำฟาร์มวัวนี้คือคือรีโนเวทสถานที่ใหม่หมดเลย เพราะว่าต้องการพื้นที่ปลูกหญ้าให้วัวค่ะ เพราะว่ามันไม่พอกิน